สวัสดีค่ะ มื้อนี้หนูจะพามาเบิ่งบรรยากาศรัฐอลาบามาหลังจากถูกพายุเฮอริเคนเข้าหว่าง2อาทิตย์ที่แล้วเนาะจ้ะ ต้นไม้พังเบิดทั้งต้นไม้ทั้งบ้านช่อง พังเบิดแบบนี้เลย ต้นไม้บักใหญ่ก็หักก็พัง พังทับบ้านทับช่องเขาเจ้าจ้ะ เป็นตาลิโตนเขาหลาย ปั๊มน้ำมันก็พัง เบิ่งเอาโลดจ้ะพู้นนะ ความเสียหายได้รับความเสียหายหลายรัฐนี้ ต้นไม้น่ะจะหักมาขวางถนนหนทางเขา ทางการเพิ่นก็สิมาตัดเนาะจ้ะ ตัดต้นไม้ที่มันหักลงมาตัดแล้วก็เก็บกองไว้ข้างถนน เดี๋ยวเขาก็จะมาเก็บเอาไปรวมกันแล้วก็เผานะจ้ะ แฟนหนูอธิบายฟังแบบนี้ ตอนนี้พวกหนูกำลังจะพากันออกไปหากินข้าวจ้ะ ก็เลยถ่ายภาพเก็บบันทึกวิดีโอมาไว้ให้พี่ให้น้องเบิ่งเนาะจ้ะว่ามันเป็นแบบใด พายุเข้าบ้านเขาแต่ละเทื่อนี่เป็นแบบใด บางหม้องนี่ก็เสียหายหนัก บางหม้องก็บ่ค่อยหนักปานใดเนาะจ้ะ นี่แค่บางพื้นที่เนาะที่หนูถ่ายภาพมาให้เบิ่งอะจ้ะ ต้นไม้ที่มันหักมาน่ะเขาก็ไปเผาเฮ็ดถ่านเดะ แฟนหนูบอก เขาไปเฮ็ดถ่านคือบ้านเรานี่ล่ะจ้ะ เก็บอีกเป็นเดือนก็คือสิเก็บบ่แล้วดอก ต้นไม้มันหักมันหลายหลายทั้งอันเต็มข้างถนนแหม ตาลิโตนเขาอยู่เดะเนาะ เจอหนัก แต่ว่าบ้านใดที่โดนหนักๆน่ะที่พังที่หยังซี้เขาก็มีประกันมีหยังอยู่ดอกค่ะ ถ้ามันบ่มีคนเสียชีวิตก็ดีก็ไคอยู่นั่นนะ ปีนี้หนูโชคดีจ้ะ ทางบ้านหนูที่หนูอยู่อะทางลุยเซียนาน่ะ โซนที่หนูอยู่อะบ่โดนพายุ โดนหางมันนิดๆก็แค่ฝนตกนะจ้ะบ่ได้พังบ่ได้อิหยังแบบนี้ ที่แรกก็นึกว่าจะโดนหนักคือกัน โชคดีที่บ่โดนแบบนี้ ถ้าบ้านไผอยู่ใกล้ทะเลน่ะอันตรายจ้ะ เพราะว่าเฮอริเคนน่ะมันมีทุกปี มันจะเป็นซีซันของมันเลยขึ้นอยู่กับว่ามันจะมาหนักบ่หนักนะจ้ะ นี่แหละจ้ะทางการเพิ่นก็มาเก็บต้นไม้แบบนี้แหละ โอ้ย ทางนี้โดนกระทบคักแท้พู้นน่ะ พังเบิดเอาโลด พู้นต้นไม้บักใหญ่จั่งซี้ก็หักได้เดะ หักเบิดต้นเบิดโคน ดีบ่ทับบ้านเลาเนาะ อยู่อเมริกาก็เป็นตาย้านพี่น้องตอนนี้ทุกมื้อนี้จักอิหยังแหน่ จักพายุจักโควิดจักไฟป่าทางพู้นเขาก็พ้อไฟป่า เยอะแยะมากมาย อยู่ไสก็บ่ปลอดภัยคืออยู่เมืองไทยเราดอกอยู่ง่ายกินง่ายภัยธรรมชาติก็บ่ค่อยมี มีก็บ่หนักคือจั่งบ้านเขานั่นนะ ทางเขานี่เจอแต่ละรอบนี่มันเป็นตาย้านเกินไปอะอเมริกาน่ะ
Yeah.
จากคลิปนี้ Risa ก็จบไว้แค่นี้เนาะจ้ะตะเว็นตกดินแล้วขอไปกินข้าวก่อนเด้อค่ะเจอกันใหม่คลิปหน้าเนาะจ้าสวัสดีค่ะ